ลุงนักหน่อยลูก
ยีราฟเขาแลบลิ้นยังไง
พี่ธียิ้มให้ลุงนักหน่อยทางนี้ลูกทางนี้ยิ้มให้พ่อพ่อ
ยิ้มให้พ่อไง เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ยิ้มไหมยิ้มให้พ่อเอ๊ะ
ว้ายเอาเหรอ
เดี๋ยวเผื่อมันผิดพลาด
เอาเหรอโอเคโอเค
นิดนึงนิดนึง อ้าวลุงนักบอกเด็กมีเด็กหลับตาคนนึง
ไหนใครหลับตา
หวายมีเด็กหลับตาสามคนเลยอ่ะ
ค่ะ
ยิ้มค่ะลูกยิ้มนิดนึง โอ้ว้าว
พี่ พี่ทีโพส
พี่พี
ไหนท่าเหมือนกันได้ไหม
กัดออก
ไหม
เลยเนี่ย
ลุงนักพอ ไหม
พี่ธีโพสท่าดีๆสิ
พี่ธีโพสแบบน้องพีสิน้องพีโพสท่าน่ารักมากเลยพี่ธีกัดออกเอออ่ะ
ไหนก็เท่ๆที่เก่าเท่
โอ้ มาแล้ว ไม่เอาพี่เป็ดได้ไหมลูก ฝากพี่เป็ดไว้โอ้
นั่งรอนั่งรอนั่งรอพี่ก่อน
เอ้ย พร้อมเลยอ่ะ
ใจเย็นๆลูกเจ้าขาทดลอง
พร้อมเลยค่ะ ไหนหันมายิ้มให้พ่อหน่อยยิ้มให้พ่อหน่อย
จับมือกันจะได้ไม่ตกจับมือกันไว้จะได้ไม่ตก
จับมือกันไว้ลูก จะได้
ดูพี่
คือ
พี่สองนิ้วไอ้พี่วามองนี่นี่แอปเปิ้ลสีฟ้าพี่สองนิ้ว เย้ยิ้มหวาน
เย้
ทำท่าน่ารักทำท่าน่ารักค่ะ
หัวเราะก่อนหัวเราะได้ไหมหัวเราะยังไงหัวเราะ
น่ารักเนี่ยค่ะ
หัวเราะ โหนี่ต้องหาอะไรที่ทำให้หัวเราะแล้วเนี่ยเราต้องไปคิดแล้วนะว่าเราจะทำอะไรให้หัวเราะ
ได้
พี่ปอนมาพยักหน้าใช่ค่ะ
อ๋อ ง่วง
โอเคป่ะอุ้ย
น่ารักจังเลยค่ะระวังนะลูกค่อยๆลงค่อยๆลงพี่วาค่อยๆลง อ่ะพี่วาจะขึ้นเหรอ
พี่ว่าจะขึ้นค่ะ สวยค่ะ
น่ารักค่ะ น่ารักจังเลย
อยากได้
เป็น feel เหมือนเด็กเดี๋ยวขายค่ะ
ขายได้นะคะเดี๋ยวพี่ซื้อค่ะพี่มี
ขายต่อเหรอคะขายต่อ
พี่เป็นคนชอบเก็บชุด
พี่สวยอ่ะ
ชุดตุ๊กตามาก
โอ้ยจับมือกัน
แอนนาโน
ไอวา คนไหนชื่อไอวาคะ
ใครชื่อไอวายกมือขึ้น
อัญญายิงค่ะอัญญายิงอยู่ไหนคะ
ใครชื่ออัญญายกมือขึ้น
อัญญายิงค่ะ
เย้ เอ๊ะ
พี่มีตุ๊กตา
โอ้ย
มาค่ะ ถ่ายรูปกันดีกว่าค่ะอันหนึ่ง สอง
ชุดนี้สบายสบาย
ทำท่าน่ารักน่ารัก
ทำท่าน่ารัก
มือจิ้ม
โอ้
เบี้ยวอัญญา
อันนี้ถ้าไซส์
เย่ชนแก้วชนแก้วดิ
กบเบี้ยว
เดี๋ยวพี่ว่าจับมือกัน
เติมน้ำให้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เขาไม่กินน้ำ
ได้
โอเคได้ไหม
อันยา
ไม่เขาไม่เติมน้ำให้น้อง
ได้ครับอันน้องพี่ขยับออกมาก่อนให้น้องขึ้นมายืนก่อนแล้วเดี๋ยวน้องพี่
ดูดิแป๊บเดียวยุงกัดเลยอ่ะ
หน้าบ้าน
เนี่ย
อัญญาอ่ะน้องพี่เติมน้ำให้น้อง โอเคพักก่อน ไหนทำท่าสดชื่นสิคะสดชื่น
อันนี้ก็น่ารัก
สดชื่นไหนยิ้มสิคะพี่วาน้องพี่อย่ามายืนตรงนี้ลูก
ถือแก้ว
ถือแก้วชนแก้วกันชนแก้วกัน
ชนแก้วกัน
ชนแก้วกัน
จริงๆเดี๋ยวให้เขากินให้หมด
สดชื่น
เป็นพลาสติกค่ะเดี๋ยวจะไปหาเป็นพลาสติก
น้องพี่ระวังน้องทำหกลูกก็ต้องเท
ไม่ต้องเทเยอะครับ
ดีกว่าหมดเลย
โอเคได้ อ่ะชนแก้วกันอีกทีนึงชนแก้ว
วันนี้ไปเติมน้ำ
ไปเติม
วันนี้นะ
ชนแก้วหน่อย
ชนแก้วเร็วอ่ะเร็วชนเร็วพี่วาชน
แก้วค่ะ กินน้ำสดชื่น ยิ้มยิ้มเลยยิ้มหวาน
ก่อนเร็ว
ไหนไหนโชว์แก้วให้ดูหน่อยเป็นไงคะโชว์แก้ว
แก้วยิ้มหวาน
แก้วอย่างนี้โชว์แก้ว
เย้ยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วย
โอ้ย
ชอบ
เอาอะโซอายา
ยื่นแก้วมาให้แอปเปิลนี่หน่อยแอปเปิล
พี่วาดูแบบนี้ทำอย่างนี้นี่ค่ะ
ยิ้มด้วยยิ้ม
อัญญาทำแบบนี้อัญญา
หมดไงกินอยู่
อัญญาทำแบบนี้ชูมาชูให้พี่ โชว์แก้วน้ำก่อนโชว์แก้วโชว์แก้ว
อันไหนคะ
โชว์แก้วแก้วสวยไหมคะ
แก้วสวยจังเลยไหน
ไหนโชว์ซิโชว์แก้วสวยไหม
ดูให้ดูหน่อยสิ
ต่ำหน่อยต่ำหน่อยไม่ต้องย่อ
ต่ำๆเล่นตลกได้แล้วด้วย เล่นตลกได้แล้วด้วย ไอ้หัวเราะ